ก็จะโหดหน่อย แต่ทหารก็จะแยกออกไปอีกนะครับเขาเรียกว่าทหารพราน อันนี้จะโหดมาก
โหตรงไหนคะ
เออฆ่าเป็นฆ่าเลยหรือตำรวจตระเวนชายแดนนะครับมีสองอย่าง แม้กระทั่งครูมีครูนี้ด้วยนะครูตชดคือครู ตำรวจตระเวนชายแดนนะลูกแต่ว่ามีหน้าที่สอนด้วยจะมีโรงเรียนเกี่ยวกับที่อยู่ใกล้เขตสำหรับประชาชน ทหาร มีหน้าที่อะไร รักษาดินแดน คำว่ารักษาดินแดนคือประเทศไทยเราติดกับประเทศอื่นถูกไหมครับทีนี้